สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปังแปดสิบแปด เนี่ยท้ายแปลงของของ ของสิบสอง อันนี้ก็คือท้ายแปลง ด้านหน้าตะกี้นั่นมันติด ติดถนนนี่ก็คือกว้างมากแล้วก็มีน้ำมีไฟเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีเพื่อนบ้านแล้ว ในสวนของท้ายแปลงเนี่ย ก็ร่มรื่นเพราะว่าของของสิบสองนี่ก็กว้างพอประมาณ แล้ว ด้านหน้าก็มีเสาไฟฟ้าผาแล้วก็มีเพื่อนบ้าน แปลงนี้สีสีไร่ตารางวาหนึ่งไร่หนึ่งไร่เต็ม ถ้าใครสนใจที่ดินติดน้ำติดคลองก็โทรมาหาพี่มินได้นะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยขายตารางวาละหมื่นสองขายไม่แพงหรอกแต่ถ้าใครที่ อยากจะได้สักขึงนึงก็ สามารถคุยกับ พี่มินได้เพราะว่าถ้าไม่มีกำลังซื้อยกแปลงก็ซื้อขึงนึงก็ได้ ขึงนึงเราก็ขาย ก็โทรมาหาพี่มินศูนย์แปดห้าแปดสองหกห้าเจ็ดแปดสามแล้วพบกัน ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่มินไว้เพจพี่มินเดี๋ยวพี่มินจะพาไปดูอีกหลายๆแปลงวันนี้สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามินที่ดินรวยปังแปดสิบแปดวันนี้จะมาอัปเดตที่ดิน ติดคลองสิบสอง ธัญบุรีปทุมธานี อันนี้หน้าแปลงเนี่ยกว้างมากแล้วก็ท้ายแปลง ท้ายแปลงเนี่ยติดกับคลองเลยคลองสิบสอง อันนี้น้ำไฟถึงแล้วนะเนี่ย ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเราขายในตารางวาละหมื่นสอง ถ้าสนใจยังไงก็ โทรมาหาพี่มินได้เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยโฉนดพร้อมโอน หรือจะแบ่งก็ได้ครึ่งนึงก็ได้ ถ้าใครพร้อมที่จะซื้อแปลงนึงก็ได้แปลงนึงสี่ร้อยตารางวา ก็ก็ไร่นึงนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันใหญ่ไป ก็ซื้อครึ่งนึงก็ได้ แล้วติดต่อมาที่พี่มินได้นะคุยกันได้ว่าจะเอายกแปลงหรือว่าจะครึ่งแปลงศูนย์แปดห้าแปดสองหกห้าเจ็ดแปดสามแล้วถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าชอบใจก็กดแชร์ถ้าเป็นกำลังใจให้กันก็กด subscribe ติดตามพี่มินวันนี้พี่มิน สวัสดีจ้า